อุ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้มาช้าจักหน่อย มื้อนี้เฮามีนัดทางอาจสามารถ นัดผู้บ่าวไว้ เลยไปหาผู้บ่าวเพิ่งมาเนาะ ทุกวันเสาร์ อีหยังนี่คือได้ซ้อนนี่มา ทุกวันเสาร์เฮาต้องเดินทางไป มาฮอดสวยๆ ใส่น้ำบักนาว จะเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้ น้องบีได้อีหยังแน่มา วุ้นเส้น ลูกชิ้น มีอีหยังในตู้เย็นนั่นล่ะพี่น้อง คืออยากกิน ย่ำว่าสิตำบักหุ่ง เลยบ่ทันตำ บ่ได้กินข้าวอยู่แต่มื้อเช้า เลงกาแฟสั่นบัดนี้ เอาน้ำตาลกับอันผงนัวลงมาเนี่ย มีรสดีบ่ มันหอม หอมอาจจะมีอยู่ น้ำปลาได้ ลองตักเด้อ ว้าย แสบมือ น้ำหลายนะคะ น้ำเยอะ น้ำเยอะ น้ำกระเทียมดอง กะเอาเด้อ บ่มีสูตร กะใส่เอา เพราะว่าสิใส่น้ำหลายอยู่ เดี๋ยวเส้นมันจะอืด น้ำตาล สอง นั่นรสดีบ่มีบ่ ผงนัว มันสิปิวไหมนะเด้ ผงนัวช้อนหนึ่ง ผงนัว มันมีช้อนตวง น้ำปลา เข้าตาจนได้ ตาแล้ว อันนี้ที่น้องบีจะเติมน้ำปลาร้า ตราสิริพร อำไพพงษ์ ใส่ลงไป ว้าว ลูกก็บ่เอาช้อนมาให้เด้อพี่น้อง
เป็นอืดไปแล้ว
ฮะ
เป็นอืดไปแล้ว
อืดอยู่บ่
อืดมั้ง
เดี๋ยวน้องบีขอใส่ทับตะหลิวนี่เด้อ <laughs> นี่ตะหลิวเอาคนอ่ะนี่มาเมืองน้องบีได้ยังแน่นี่ใส่ผักขึ้นฉ่ายหอมแดงแล้วก็พริกหั่นซอยลงไป อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น วุ้นเส้น บ่มีหมูยอ หมูยอไม่มีนะคะ หมูยอบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอซีมน้ำมันก่อน มันนัวๆเดี๋ยวขอเติมอันนี้ลงก่อนจานน้ำมันบ่พอ เติมน้ำกระเทียมลงซีมมึงเฮาบ่พอดีเฮาก็เติมลงไป ลงนิดนึง บักเขือเทศใหญ่บ่มีน้องบีใส่เป็น เขือเทศลูกเล็ก นี่ ว้าว เทเลย เป็นยังไงบ้าง สีสัน โอ้มีน้ำอยู่ ยังยานน้ำมันอืดอยู่ สีสันอาจจะบ่เผ็ดปานใดเพราะว่าน้องบีหั่นลูกโดดลงน้ำ คนให้มันโคเร่โคเร่ เข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน <laughs> คนเห็นลายตา ซีมันกันนะ เราใช้ช้อน น้ำมึง เดี๋ยวกินลูกโดดนะ ต้องใส่ลูกโดดนะพี่น้อง ต้องเอามีแก้มลูกโดดเนี่ย ไปลูก ได้ปะ พอแล้ว แบบพ่อพี่น้อง อ๋อ ยำเสร็จเรียบร้อยยำวุ้นเส้นพี่น้อง ไปเอาถาดผ้าขาวมาใส่เลยลูก มา เอาผันบ่ปิดให้แม่ ถาดผ้าขาวมาเทลงเลย ถาดผ้าขาวหน่อยอ้วน กินบ่เนี่ย ยำมาตักเร็ว มา ใส่ถาดผ้าขาวเลยพี่น้อง เทลงเลย ระวังเฮียด้วยลูก โอ้ ขวดลงน้ำนะ กวาดลง กวาดให้มันหมด ขอบๆ มันน่ะ เสียดาย กวาดให้หมดหมด เต็มถาดเลยพี่น้อง เอาจานมาตักให้พ่อนำแหน่ ว้าว เราก็จะออกไปกินพี่น้อง เบิ่งสีสันและหน้าตาเนาะ น้องบีใส่เป็นลูกโดด หั่นพริกใส่นำ หั่นพริกใส่ เดี๋ยวไปให้พ่อเพิ่นก่อน นี่จ้ะ ไป ไป เดี๋ยวน้องบีสิขอเก็บของเก็บหยัง เดี๋ยวเก็บของซะก่อนลูก เก็บของเก็บหยังให้มันแล้วมันทั่ว ลูกน้องก็จะมันอยากกินนำเนาะ ให้เต็มถาดพาเขาเลย อันนี้เดี๋ยวสิตักให้พ่อเพิ่น ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เนาะ ที่รอติดตามน้องบี อาจมาช้าแหน่จักหน่อยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณสุผู้สุคน สำหรับคอมเมนต์เดี๋ยวน้องบีก็จะพยายามไปตอบให้ครบเด้อพี่น้องเด้อ น้องบีจะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์เลยเนาะ เพราะว่าคอมเมนต์อันใดที่พี่น้องแนะนำติเตือนเข้ามา น้องบีก็จะพยายามตอบเนาะ พยายามเก็บไปปรับปรุงอีกพี่น้อง จะเก็บไปปรับปรุงเรื่อยๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางอันใดก็ตามที่พี่น้องแนะนำมา คือเราจะเก็บไปปรับปรุงใหม่ ไป เดี๋ยวน้องบีขอเก็บของก่อน สำหรับมื้อนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนำเนาะ พอดีป้าลาวมา น้องบีจะบ่ได้ไปถ่ายตอนกินเนาะ พอดีป้าลาวขึ้นมาเล่น มาก่อนสงกรานต์ อาจจะบ่ได้ไปถ่ายตอนกินให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์น้องบีคือเก่าล่ะ มื้อนี้น้องบีขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า